ครับในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดดูบ้าน npc อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าใช้คลิปนี้มาทำฟาร์มข้าวอะไรครับผมอ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกริ่งกดคอมกดกระดิ่งมาด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ อ่า ถ้าอยากมาเรื่อยๆผม นัดเชิญ ทุกคนเลยนะครับ ฟรีทุกคนเลย แล้วก็เข้ามาได้เลยครับผม อ่า มาแรกคืออ่าคณะ มีคำน้ำอยู่นะครับ อ่า รีบทำไปเลยครับผม อ่า และหาอาหารไปนะครับ ไม่นานนะครับ อ่า และ ให้และ ให้ร่างกายทำคลิปกลับไปเรื่อยนะครับขอบคุณครับ และ และให้ แม่ทุกท่านครับดูแลสุขภาพของทุกท่านดีด้วยครับขอบคุณครับ อ่า แล้วคลิปหน้าขอคนละไลค์หน่อยนะครับสองสามไลค์นะครับขอบคุณครับ อ่า ได้ไปเลยครับผม อ่า โอเคเริ่มเริ่มทำเลยครับ อันนี้ฟาร์มชั่วคราวในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะทำฟาร์มข้าวถาวรนะครับ อ่า จะเป็นไงนะครับ แครอทเอามา วาง อยากกินนะ เออ โอเค วางไปเลยครับผม อ่าฮะ โอเค เริ่มสร้างกันเลยครับ เอออาหาร กินอาหารไปเลยนะครับผม อ่าครับขนมปัง ปึ๊บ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  อ่าฮะ มีแครอททองไหม ทำกินอะไรก่อนนะครับ อ่า ได้ทำเลยครับ อ่า ถ้าอยากมาเข้ามาเล่นด้วยก็เข้ามาได้นะครับ ทุกทุกคนเลย อ่า เริ่มทางกันเลยครับ อ่า อ่า โอเค การที่ผ่อนก็ผมทำจนว่าเต็มแล้วนะครับ อ่า ได้ทำฟาร์ม นี้ก่อน ก่อนเลยครับปึ๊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 บอ่า โอเค เอาวางเลยนะครับ จุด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  อ่า จุดนิดนึง โอเค ก็วางน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็ทำ สามชั้นนะครับ สี่ไม่ใช่สี่ชั้นนะครับอ่า ชั้นแรกก็คือ ฟาร์มข้าวนั่นเอง อ่าฟาร์มไม่ได้ชีสนะครับ อ่า เริ่มทำเลยครับผม อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค ขุดไปเลยนะครับ อ่า เอ้ย โอเค เราขุดอ่าฮะ ขุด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  เดี๋ยว อ่าฮะ ขุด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  อ่า วางตรงนี้เลย อ่าฮะเอ่อ อ่าฮะ เดี๋ยวขอทำ ล็อกกิ้งเทเบิลก่อนนะครับ โอเคบ้าน วาง ครับบันไดดินเป็นเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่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  อ่า แล้วก็ทำไปเลยครับผม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บอ่า และทำครั้ง สองนะครับ อ่า จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า ค่อยๆก่อนนะครับ อ่า จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่าอ่าฮะโอเค แล้วก็อีกหนึ่งจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า ขยายนิดหน่อยหนึ่ง โอเค เรียกนิดหน่อยนะครับ จึ๊บจึ๊บอ่าฮะ อ่าวางเลยครับ วางที่ครับ เออโอเคโอเค อ่าฮะ แล้วก็วาง วางแถบไว้ตรงนี้หน่อย อ่าฮะ จึ๊บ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  และตรงนี้ ตรงนี้อ่าเอาแถบมาเยอะๆเลย เอาใส่เยอะเลย จึ๊บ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  จึ๊บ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  ไปถึงอีก ครับนะครับอ่า จึ๊บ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 อ่า ตรงนี้อีก นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปไป ผมไปไปหมดแล้วนะครับจึ๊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 บ อ่าฮะ เอาแสบไม่ออกหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าก็ทำฟาร์มต่อนะครับ โอเค จึ๊บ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  จึ๊บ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  อ่าฮะ จึ๊บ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  อ่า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  โอเคจึ๊บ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  จึ๊บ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  โอเคแล้วก็ผมก็ปักทอตรงนี้หน่อยด้วยนะครับ ก็มีแสงอ่ะ อ่าปักเลย เจ็บ เจ็บ ขุดนี้หน่อย อ่า มาปรับ นะครับ อ่าเริ่มเลยกะ โอเควันดินก่อนนะครับ อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ อ่า หนึ่งสองสามสี่ อ่า ขุดนี้ออกอ่า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อ่าฮะ นี่นิดหน่อยหนึ่งสองสามสี่ แต่ขุดนี้หน่อยขุดขุดขุดอ่าฮะ ก็วางเลยครับผมดิน อืออ่า โอเคก็วางดินได้เลยครับ โอเคจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่า จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บแหละ อืออ่า วางดินตรงนี้ก่อนเลยครับผม อ่า จึ๊บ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 อ่าฮะ โอเคก็วางก่อนเลยครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม วางเลยครับ อ่ะดินหมดอีกมีอีกเยอะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ่าฮะเหลือกี่ชั้น โอ้โห เจอไปหน่อยก็ก็ก็ใส่ก็เลยครับ อ่าวางวางวางอ่าฮะ โอเค ดูกันนะครับ คนนี้ก่อน อ่า โอเควางน้ำ อ่า แล้วก็ เอาโคมากวนตรงนี้หน่อย และและอย่าแหละอย่าแหละนะครับ อ่า จุดก็หนึ่ง อ่า คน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 ดินส่วนนะครับ อ่า คนเป็นคนดิน อ่า อ่า ก็คือปัดคอร์ส ใช่ไหมครับปัดคอร์สก่อน อ่า ตรงนี้ด้วย อ่าฮะ ปรับมุม โอเค ก็คือวางอันนี้แครอทเลยครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ ทำฟาร์มนี้เสร็จเรียบร้อยก็ก็ตรงนี้ก็ทำฟาร์ม แล้วก็เยก็ผมทำฟาร์มก่อนนะครับ อ่าคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย